ว่า พุทธมณฑลอีสานริ้วขบวนเมืองมหาสารคามขอเสียงปรบมือด้วยครับ มหาสารคามนะครับ ได้จัด ได้จัดการ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การสาธารณศึกษาไทย
ร่วมกัน สานเอกลักษณ์ของคณะศิลปะของจังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่งสารแน่นอนเพื่อทำให้เป็นเอกลักษณ์นะคะได้รับชมนะคะขอบคุณค่ะ
ความรักความหวงแหนในศิลปะวัฒนธรรมอีสานนะครับที่ส่งต่อและสืบไม่ทราบว่าจะไปด้านทางไหนกันเนาะ
ถือว่าเป็นขบวนสร้างสรรค์นะครับอีกขบวนหนึ่งปิดท้ายนะครับ
ขบวนสร้างสรรค์นะครับ เออ โอ้ นะครับ พอดู โอ้มีตีกลองสนุกสนานโอ้แม่โอ้ยเนาะสภาพกันมวลเออ
แม่น้ำดำ
ซึ่งมีเจ้าเมืองมเหสี
และต่อมานะครับเป็นขบวนสินค้าโอท็อป
คณะสาธารณศึกษา วันนี้มาร่วม